สวัสดีครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาหาเห็ดครับพี่น้องนะครับ ฝนกระตกทุกมือครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาเก็บเห็ดนะครับ เบิ่งน้ำกันครับว่าสิมีบ่นะครับ ไปหาเห็ดครับผมเห็นดอกขาวๆดอกหนึงก็เห็ดเนี่ยครับนี่ครับดอกอึบเฮ้ยลบก่อนมาหน่อยเอ้ยเห็ดเนี่ยงน่าจะเป็นเห็ดนาแหล่ครับอาจจะกินได้อยู่เห็ดนาแหล่นาขาวครับคือมีดอกเดียวหากันต่อครับนี่ครับดอกหนึ่งได้มาแล้วดอกหนึ่งมากันต่อครับ นี่ครับดอกหนึ่งอ๋อดอกเห็ดไหมดอกใหญ่มากๆอืมนี่ครับหัวเห็ดปวกครับดอกหนึ่งอึ๊บเห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้แต่ว่ามันอยู่ในหากใหม่อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ปลูกเอาแต่เอาเฉพาะดอกดอกนี้ครับเบิ่งครับมันโดดอืมเอามาหาเห็ดเพาะกันต่อครับพี่น้องนี่ครับทุกคนหลังฝนตกครับเป็นเห็ดเพาะหนังไหมครับนี่ครับเห็นอยู่กำลังขาวๆอยู่เม็ดน้อยๆครับนี่ครับดอกหนึ่ง ก็ นี่ครับดอกหนึ่ง เราไม่ได้เขี่ยนะโอ้นี่ กำลังอ่อนๆอยู่ครับ อันนี้เป็นเห็ดเพาะหนังนะครับ พี่ครับดอกหนึ่งพี่ ดอกน้อยๆอ่อนๆอยู่ครับ ฝนตกเพิ่นก็จะโผล่นะครับ เพราะว่าเนี่ยห้อยห้อยเถ่าแล้ว นะครับ เขาก็จะหายางเบิง อืม โอ้นี่ห้อยออก ห้อยออกตั้งแต่ตอนใดบุนี่ ห้อยเถ่าแล้ว เปลือกกำลังกินได้อยู่ครับแต่ว่าข้างในมันหายแล้ว นี่ที่เดิมที่ห้อยเข้าหาครับอู้หูมานี่ครับ กำลังคิดแตกขึ้น เดี๋ยวต้องยางมาเบิ่งทางนี้ก่อน บ่ได้มาสามมือครับพี่น้อง ไม่ได้มาสามวัน นะครับ เห็ดปวกก็เริ่มออกแล้วนะครับ โอ้ห้อยมดแดงมันตกลงมาข้างล่าง เป็นไข่เลยครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นไป ลมแรง นะครับช่วงนี้ก็บ่ได้พาพี่น้องมาเก็บ มาเก็บเห็ดปานใด มามีธุระไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดดูๆนะครับต่อไปนี้ มื้อละสามรอบเบิ่งถ้ามันออกอ่ะ นี่ครับ ดอกหนึ่ง สั่นแหน่จักหน่อยนะครับบ่ได้มีแนวกันสั่นไหมครับ บางท่านบอกว่ามันคือสั่นแท้มันมันสั่นครับ <laughs> บ่ได้ซื้อแนวกันสั่นมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับช่วงนี้ เห็ดเพาะ นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเห็ดปวกครับว่าสิมีบ่นะครับไป ครับพี่น้องมาเก็บเห็ดหัวหญ้าครับ เก็บไปใส่กับเห็ดปวกกับเห็ดเห็ดไข่ที่เราได้มาไหมครับ เอาพ่อฝากถือกันไปก่อนนะเก็บเห็ดหัวหญ้าจะเข้าก่อน อ่ะเอาไว้หน้ารถก็ได้ นี่กระปูครับ
มันสิขาดใส่กัน
นี่ยังหลงมามัดดีๆ
หน่อยกันมันขาดใส่กัน โอ้ย
เห็นใบเกิบอ่ะ
ว่าเกือบกูบ่เห็น
หาเบิ่งหน้าหุ่น นี่ นี่ครับพี่น้อง เก็บเห็ดหัวหญ้าครับ ดอกงามๆเอาไว้แกง แกงใส่ผักติ๋ว น้อยๆครับอำลำอำลำ ผมครับฟังหุ่นก็มีอยู่ เห็นใบเกือบอ่ะ เก็บไว้น้ำแน่ นี่ครับ ดอกงามงาม แต่ว่าเพิ่นจะมีห่างๆนะครับ ในหน้าเพิ่นไถมาแล้วเนาะ นี่ครับก็จะมีหม่องละดอกสองดอก ครับ อึ๊บ ดอกงามอยู่ครับ นี่ครับดอกนี้ งามงาม อึ๊บ อันนั้นมันเถาแล้ว ถือฝนครับ ไปเติมกัน เติม ฝนครับมีอยู่ข้างหน้า ถือฝน เปื่อยเบิด ครับหลายอยู่ มันเริ่มเฒ่าแล้ว เก็บเอาแต่ดอกบ่ทันได้เฒ่า นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ ปูใส่ไป
กำลังออกที่นั่นอันอันนี้กำลัง